เฮียต้าว่าไงนะ
นี่ครับแบตมันบวมไปแล้วเห็นไหมครับ
เพราะอะไรมันบวมเออใช่ใช่บวมเลย
มันบวมออกเป่งข้างๆก็คือแบตบวมนี่ก็คือแผ่นธาตุเนี่ยมันไม่ได้แล้ว
อ๋อ
มันเป่งออกหมดแล้วแล้วก็มันร้อนเลยฮะเรามือจับในนี้โคตรร้อนเลย
เออ มาถึงทีออโต้ช็อปจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีรถหลายคันก็อย่าได้เบื่อนะครับอย่าได้เบื่อเพราะว่า <laughs> ถ้าเบื่อแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีไม่กี่คัน นะเพราะว่าเนี่ยนับไปนับมาก็สองปีห้าเดือนนะครับสองปีห้าเดือนเพราะผมก็นับว่าเฮ้ยมันแวบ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 นะครับสองปีห้าเดือนแล้วสรุปว่า แบตเตอรี่ น่าจะเริ่มลาโลกแล้วนะครับดีว่าผมชาร์จแล้วก็กระตุ้นแบตนะครับยังสามารถขับมาถึงร้านได้ถ้าไม่สามารถกระตุ้นแล้วก็ สตาร์ทติดเนี่ยนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะมาถึงนี้ได้ก็ต้องยกแบตนะครับมาอ่ะเดี๋ยวไปคุยเฮียต้าครับ อ่ะถามสดเลยนะเฮียต้าสคริปต์ไม่มีเหมือนเดิม
ครับผม <laughs> ครับผม
นับเวลาแล้วสองปี ห้าเดือน
สองปีห้าเดือน
สองปีห้าเดือนลาโลกละ
ลาโลกไปแล้ว
คือตอนแรกเนี่ยใช้เครื่องชาร์จชาร์จไม่ติด
อ่า
ชาร์จไม่เข้าถ้าถ้าชาร์จแบบไอตัวชาร์จเดี๋ยวนี้มันมี full เนาะ
อ่าครับ
ไอรถยนต์นะรูปรถยนต์ไม่เข้าแต่พอไปอันสุดท้ายอ่ะเหมือนเป็นรูป ประแจเหมือนกระตุ้นแบตใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
อันนั้นอันนั้นเข้า
นั่นเข้าไป
มันคืออะไรอันนั้นคืออะไร
ก็คือ มันจะไปฟื้นฟูพวกเซลล์ภายในนะครับก็ได้สักระยะหนึ่งอะครับ
อืม ครับ
ถึงจะได้แต่ไอ้ที่เรากดชาร์จธรรมดาคือมันจะชาร์จด้วยกระแสที่น้อยๆครับเพื่อรัดถนอมแบตเราด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ คราวนี้ ผมเช็คดูแล้วเมื่อกี้ได้สองร้อยยี่สิบ ซี ซี เอ สองร้อยยี่สิบกว่าก็สตาร์ทมานี้
อ่า
ผมถามเฮียต้าหน่อยมันมีไหมพอขับขับมาแล้วสองร้อยยี่สิบ C กว่า ซี ซี เอ เนี่ยมันหมดระหว่างทาง
ไม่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  แทบจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเวลารถสตาร์ทอยู่ไดชาร์จมันทำงานอยู่ครับ มันจะชาร์จไฟเข้าให้เราตลอด
ไดชาร์จเข้าตลอด
ใช่ครับ
มันก็คือพูดง่ายๆเข้าแบต แล้วมันมีไหมที่ผมถามว่าแบตมันลาโลกแบบชนิดที่ว่า
ใช่
ค่าก็พังแบบชาร์จไม่เข้าเลยอ่ะ
ก็มีครับแต่ว่าถ้าไดชาร์จทำงานอ่ะสตาร์ทติดอ่ะยังไงมันก็ขับมาได้ แต่อย่าจอดนะแต่ถ้าจอดปุ๊บนี่ไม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 ่ได้ละไม่รอดใช่ถ้ามันพังแบบ
อ๋อ ไม่รอดเลย
แบบไม่ได้จริงๆเนี่ยครับ
อ่า
เราดับเครื่องเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะสตาร์ทอีกทีไม่ได้ละ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ช่างวัด ซี ซี เอ ก่อนนะ
ได้ครับ
ว่าประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวมาคุยกันทีหนึ่ง
เอาเครื่องวัด
คือแล้วก็ค่า R R คือคืออะไรแรง ต้าน
R R ไปคือความต้านทานภายในแบตนะครับยิ่ง R เยอะกระแสไฟที่ออกมาหรือว่า ซี เอ ก็จะน้อยลง
สิบสาม
สิบสามนี่ถือว่าเยอะแล้วครับแบตก้อนเนี้ยจริงๆมันอยู่มาสักหกเจ็ดมิลลิโอห์ม
อืม
สิบสามมิลลิโอห์มนี่ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลย
ทำไมเดี๋ยวนี้มันลาโลกไวหรือว่าลาปกติของมันก็ลาสองปีกว่ามันก็จะพร้อมลาเราละ
น่าน่าน่าจะได้ประมาณนี้
ครับ เห็น มีคนเขาว่าบอกว่าแบตเนี่ยผลิตออกมา มันก็เสื่อมค่อยๆเสื่อมค่อยๆเสื่อมมันอยู่ในสต็อกอีก กว่าจะเดินทางมาถึงหน้าร้านอีกถูกต้องไหม
ใช่ครับ
อ่า อ่ะมาดูนะครับเครื่องวัดเฮียต้ากับเครื่องวัดผม เมื่อกี้ผมมาประมาณสองร้อยยี่สิบหรือสองร้อยยี่สิบห้าผมจำไม่ได้ละอันนี้เท่าไหร่ครับ
สองร้อยหกสิบห้า
สองร้อยหกสิบห้าอ่ะขึ้นมาอีกหน่อยนึง
อ่า
โวลต์เท่าไหร่ฮะ
สิบสองจุดเก้าเจ็ด
สิบสองจุดเก้าถ้าโวลต์นี้ต่ำกว่าสิบสองยังไงตามไม่ติด
ไม่ไม่ติดครับ
อ่ะช่างเดินเชิญนะครับ R ล่ะ
R สิบเอ็ดจุดสี่สอง
อ่า
R ลดลงไปนิดนึง
เพราะอะไรฮะ
เพราะมันถูกชาร์จด้วยแบตเตอรี่ไม่ใช่ถูกชาร์จด้วยด้วยด้วยตัวไดชาร์จเข้าเข้าไปเพิ่มครับ
อ่ะอ่ะพูด
ถ้ามันชาร์จเข้าไปอย่างเงี้ย R มันก็จะลดลงลดลงเข้าไปทีละหน่อยทีละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
สมมุติตัดสินใจใช้ต่อช่างทำเลยครับตัดสินใจใช้ต่อ
ครับ
ยังไงดีเฮต้าประหยัดไง
ไม่น่าเกินสามวัน
ไม่น่าเกินสามวันเลยเหรอ
<laughs> ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้น
เพราะเราอันนี้เราเพิ่งจอดได้ได้แป๊บเดียวครับ ได้ไม่ถึงสักสองนาทีมั้งนะ มันก็เนี่ยเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งอะสักชั่วโมงหนึ่งไม่ลงไปเยอะแล้ว
อืม ครับ
เพราะเพราะมันเพราะไอ ตัวความต้านทานมันเยอะเนี่ยมันจะเก็บไฟได้ไม่ค่อยอยู่แล้ว
ครับอาการนี้เป็นกับรถญี่ปุ่นเนี่ยเฮียต้าเคยบอกผมว่าถ้าไฟไม่พอเงี้ยถ้าไปเกิดกับรถยุโรป
ครับ
กล่องกล่องจะ อาจจะมีปัญหาต่อเพราะอะไรครับ
มีปัญหาใช่ครับเพราะว่าพวกนี้มันจะกินกันเพราะว่ากล่อง control มันจะเยอะใช่ไหมครับรถยุโรปส่วนใหญ่เขาจะเรียกระบบใช้ระบบ CAN bus ซะเยอะครับพอระบบ CAN bus เยอะๆเข้าเนี่ยเป็นการสื่อสารเนาะการสื่อสารระหว่างกล่องต่อกล่องเงี้ยพอไฟมันน้อยกระแสไม่พออะไรเงี้ยมันสื่อสารกันได้ไม่ดีพออะไรเงี้ย
ครับ
เออก็คือมันอาจจะยังไม่เสียหรอกแต่มัน พอมันถูกการใช้งานไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มเสื่อมไปแล้วเนี่ยพอมันไม่พอเข้าไปอีกเนี่ยมันก็คูณสองเข้าไปอีก
อืม
เพิ่มเพิ่มความเสี่ยงเข้าไปอีก
ครับ อืมอืมเพราะฉะนั้นใครที่ขับรถยุโรปก็ต้องระวัง
ระวังครับ
ระวังยังไงอ่ะมันไม่มีอะไรดู
ต้อง
<laughs> เช้ามาแช็ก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 
ต้องต้องหมั่นฟังเสียงถ้ามันแฉกแฉกแรกไม่ติดก็อย่าอย่าไปฝืนมัน
อ่าอ่าหรือซื้อเครื่องวัด
ใช่ใช่ครับ
อ่าเครื่อง
มันบางคนจะชอบฝืนนะครับแจ๊กแจ๊กเอ๊ะลองอีกหน่อยดินะลองอีกสักรอบนึงบางคนก็แบตน้ำพ่วง
อืม อืม
แบตน้ำพ่วงเนี่ยที่เจอส่วนใหญ่กับมินิครับ
ครับครับ
มินิมินินี่จะถ้าพ่วงเมื่อไหร่นะ แล้วอุปกรณ์ตอนนั้นเนี่ยมันเสื่อมอยู่แล้วเนี่ย ยิ่งพ่วงเข้าไปเนี่ยมันจะกระชากครับแล้วก็มันจะทำให้กล่อง บางกล่องเนี่ยหลับไปเลย
อืม อ๋อครับครับอ่ะอีกอันหนึ่ง นี่ผมเป็นคนที่ วันหนึ่งเอาไฟฉายส่องทุกมามันมีไอ้นี่ทะลักออกมาคืออะไรครับ
อันนี้ก็คือ
เห็นไหมรูเนี้ย
ใช่อันนี้คือแบตเตอรี่แผ่นธาตุด้านในเนี่ยมันน่าจะเริ่มหมดสภาพแล้วแล้วมันถูกการชาร์จเนาะพอมันชาร์จเข้าเยอะๆเข้าเนี่ยครับไอ้น้ำที่มันอยู่ด้านในเนี่ยมันเดือด
อืม
มันเดือดมันก็ระบายออกจากรูนี้
อ๋อ อ่าอ่า โอเค แล้วเราควรจะใช้รุ่นไหนครับอันนี้ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo
ตอนนี้มันมีอามารอนออกมาตัวใหม่นะครับนี่ครับ
อ่า
เป็นดิน
มันยังไงครับ ซี ซี เอ อะไรมันเยอะขึ้นไหมหรือว่าโวลต์มันเยอะขึ้นอะไรยังไง
ไอตอนที่เราเปลี่ยนตอนนู้นน่ะ
อ่ากล่องมาคุยดีกว่าฮะ
ที่เราเปลี่ยนตอนนู้นน่ะ
<laughs> อันนี้มันหนัก อ่า
ไอตัวนี้มันยังไม่ออกมา
อ๋ออันนี้ตัวใหม่
ยังไม่มี ใช่ใช่อันนี้เป็นดินหกหกอันนี้เป็นอามารอน
อ่า คืออะไรฮะพูดทีไรก็ลืมทุกทีเลยดินหกหก
อ่าดินหกหกจะเป็นขั้วนะครับขั้วแบบจมนี่แหละจะให้จะให้
อ่าขั้วจม
ที ซี เอ ที่เยอะกว่าเนาะ
อ่า
ตอนนี้มันสเปคมันกำหนดที่หกร้อยสิบเนาะเดี๋ยวเรามาวัดดูว่ามันเท่าไหร่นี่ผมก็ยังไม่ได้วัดเหมือนกัน
อ่าหกร้อยสิบ ครับจริงๆรถประเภทเนี้ย ซี ซี เอ มันมีระบบ start stop
ครับ
มันก็เลยต้องใช้พวก ซี ซี เอ เยอะ
ใช่แล้วครับ เพราะว่ามันดับปุ๊บ
เราเราเรา coding เหมือนที่เฮียต้าทำ เอ็กซ์ วัน ให้ผมได้ไหมปิดระบบ
รุ่น
start stop ไปเลยเนี่ย
รุ่นนี้รู้สึกจะมีปลั๊กเสียบตรงรุ่นนะแต่ผมไม่รู้ผมเหลือหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอไปดูอ่ะ
อ่าอ่าไว้ไว้ไว้ค่อยไปหาดู
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราคุยตรงนี้ต่ออามาลอนนี่ก็เป็นแบบอะไรนะ free maintenance
Free maintenance ครับ
อ่าไม่ต้องเติมน้ำกลั่นนะครับ
ใช่
ให้ก็ยังไงต่อให้เปลี่ยนใหม่ก็ให้ตั้งเป้าไปสองปี
สองปีใช่ครับ
นะครับสองปีนะไอ้ลูกหุ้มนี้เราต้องเอามาไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ามันหุ้มไว้เพื่ออะไรครับ
มีสองอย่างก็คือการความร้อนของเครื่องเข้ามาที่แบต
อ่า
กับการความร้อนแบตออกระบายออกไม่ได้ ก็ได้อย่างเสียอย่างแต่น่าจะมีข้อดีกับข้อเสียที่เขาใส่มา
อ๋อ
เพราะว่า
ครับผมครับ
แบตอยู่ในห้องเครื่องเนาะมันไม่ได้ถูกกั้นอะไรเขาก็เลยมีแผ่นตัวนี้แผ่นหนึ่งแล้วก็มีกันร้อนนี่อีกตัวหนึ่ง
อืม ครับเราเอาลูกใหญ่ๆใหญ่ๆนี่มีประโยชน์ไหมหรือหรือหรือเกินความจำเป็นไป
มีแต่ว่า แต่ว่ามันลงไม่ได้
อ๋อ
มันไม่มีช่องลงนี่ก็ติดแป๊บ เอ บี เอส แล้ว
อ่า
มาหน้านี่ก็ติดชุดฟิวส์ชุดกล่องนี่แล้ว
อ่าอ่าถ้าเทียบกับโบริเดนอันนี้ ซี ซี เอ ไหนมากกว่าครับ
ซี ซี เอ ที่ให้มาน่าจะพอๆกันครับ อันนี้มันสเปคมาหกร้อยห้าสิบอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
อันนี้เท่าไหร่นะลืมจำไม่ได้ อันนี้หกร้อยสิบ
อ่าหกร้อยสิบนะครับผมผ่านก็อามารอนก็พามาเปลี่ยนมาใช้โบริเดนตอนนี้ย้อนกลับมาใช้อามารอนต่อ <laughs> เพราะว่าดูแล้วไม่ว่าลูกไหนก็สองปีกว่า
ใช่
นะครับก็ไม่ชัวร์ละสองปีกว่านี้ก็เริ่มถดถอยละนะครับอ่ะเดี๋ยวก็ช่างก็จัดการใส่นะครับตอนนี้เฮียต้าวัดได้มาเท่าไหร่ครับ
เจ็ดศูนย์หกครับ
เจ็ดศูนย์หก ซี ซี เอ นะครับค่า R
ค่าอยู่ สี่จุดสี่ มิลลิโอห์ม
อ่า สี่จุดสี่ นะครับ
เนี่ยอันนี้เป็น status ของแบตเนี่ยนะก็มันจะหายไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ
อ่า
เดี๋ยวใส่เข้าไปในรถก็วิ่งชาร์จก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก
ครับผม
เอ ซี เอ ก็จะเพิ่ม R นี่ก็จะลดไปอีกนิดนึงนะครับ
ครับอ่ะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวช่างก็ใส่อ่ะถามเฮียต้าต่อรถยนต์เนี่ยนะครับถ้าหนักจอดกับใช้ทุกวันอันไหนดีกว่ากันครับ
ประมาณ ใช้ทุกวันครับ
ใช้ทุกวันดีกว่า
ใช่ครับ
อ่าจอดนี่มีจอดก็เสื่อม
จอดคือมันจะเป็นอย่างนี้ตัวแบตเตอรี่เราใช่ไหมครับ
ครับ
มันจะถูกไปเลี้ยงของแต่ละกล่องนะครับ
อืม
ของกล่อง control ของ อี ซี ยู ของแต่ละกล่องเนาะก็มันจะกินกระแสอยู่ประมาณ
ครับ
ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิแอมป์นะครับ
อืม
ก็คือมันจะกินกระแสไปเรื่อยๆแหละ
ครับ
มันก็อยู่แบตก้อนหนึ่งเนี่ย ถ้ารถรุ่นใหม่ๆเลยนะ มันก็อยู่ได้ประมาณสักถ้าไม่สตาร์ทเลยนะ เดือนกว่าสองเดือนเนี่ย ก็จะไฟก็จะหมดละเพราะว่ามันจะต้องไฟเนี่ยต้องถูกไปเลี้ยงสารพัดกล่องของในรถเรา
อืม ครับ
จะประมาณนี้ แต่ถ้าเราใช้ทุกวันเนี่ยมันจะเกิดการชาร์จ การใช้ การชาร์จ การใช้อย่างเงี้ยพอๆกันนะครับ ก็จะอายุการใช้งานมันก็จะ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 ได้เพิ่มเข้ามาอีกนิดนึง
ครับครับอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าอ่าคนเราไปทำงานตีห้า
ครับ
กับสองทุ่ม
ครับ
วันละขับห้าโล
อันนี้ก็จะ จะหมดไวกว่า
ควรจะมีเครื่องชาร์จไว้
ปกติใช่ควรจะมีอยู่แล้วเพราะว่ากลางคืนเนี่ยเวลาเปิดไฟหน้าใช่ไหมสองดวงเนี่ยดวงละตีไว้แล้ว
อ๋อ ครับ
ดวงละห้าสิบวัตต์ก็ร้อยวัตต์ไปละ
อืม
แล้วก็ช่วงระยะการใช้ลดการชาร์จเนี่ยมันน้อย
ไฟเลี้ยวก็กินไฟ
กินไฟไฟเลี้ยวหลอดไฟเลี้ยวหลอดละยี่สิบห้าวัตต์ สองหลอดก็ห้าสิบละ
อ่า ครับผมครับโอเค เกียร์ต้าว่าไงนะ
นี่ครับแบตมันบวมไปแล้วเห็นไหมครับ
เพราะอะไรมันบวมเออใช่ใช่บวมเลย
มันบวมออกเป่งข้างๆก็คือแบตบวมนี่ก็คือแผ่นธาตุเนี่ยมันไม่ได้แล้ว
อ๋อ
มันเป่งออกหมดแล้วแล้วก็มันร้อนเลยนะเรามือจับในนี้โคตรร้อนเลย
เออ เออ มันก็ต้องร้อนอยู่แล้วไหมเหรอ
แต่นี่ร้อนร้อนผิดปกติหน่อยนะ
อ๋อครับ
ร้อนจีเลยนะ
ครับผม แต่มันไม่มันไม่อำลาก่อนเลยนะ คือมันไม่อำลาเลยเช้ามาจะไปลูกจะไปเรียนแปก
ใช่อันนี้
เรียบร้อย
อันนี้คือข้อเสียของแบตที่เป็นแบต free maintenance
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้เลยคือถ้ามันหมดจะจะจะพังใช่ไหมครับมันก็จะพังเลยเพราะว่าตัวด้วยตัวน้ำกัดที่มันอยู่ด้านด้านด้านในนี้ใช่ไหมครับมันไม่สามารถเปิดเติมหรือว่าเปิดดูแลได้
อืม เอางี้เราก็ใช้แบบน้ำธรรมดาก็ได้สิ
ได้ถ้าเราดูแลบ่อยๆก็แบตน้ำก็ได้แต่แบตน้ำขั้วนี้ไม่มี
อ๋อ
ขั้วดินไม่มีมันจะได้อย่างเสียอย่างแต่ถ้าใช้แบตน้ำจะมีอาการให้เราก่อนมันจะชึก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 ก่อนมันจะเริ่มมีอาการเพราะว่าเราดูแลน้ำกัดตลอดไงครับ
อ่า อืมอืม ครับผม
แต่ถ้าแบตพวกนี้ไปแล้วไปรับเลย
โอเค
เอาไปจอดเลยจอดเลย
อ่าใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอามารอนนะครับอามารอน